อ้าวหม้อเดือดแล้วพุ่นเบิ่งนำกัน เดี๋ยวอึ่งลงบาดนี้ อ้าว แม่ใหญ่มักคนเพราะว่าเอ้าพ่อใหญ่มักลาบ
แกงหน่อไม้หม้อนี้จักบาท
บ่มีราคาแต่ว่ามีค่าต่อใจ พี่น้องลูกหลาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีสุขุทุกคนเด้อ
HUG ISAN BAN HAO มีเมนูแซ่บๆมาสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งค่ะเมนูตามฤดูกาลเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเป็นไดเนาะบ่ได้พ้อกันโดน <laughs> คิดฮอดกันแน่บ่ค่ะ ฟังแล้วก็ย่าเกาะกู้ถิ่นฮักอีสานคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องหลา
ก็คือฮอดแห้งกว่าเก่า
ยหลาย อยากถ่ายคลิปหลายหลายอยากนำเสนอสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแต่ว่าก็ยากเวียกยากงานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย
อันนี้มันฮ้อนนี่สิแกงหน่อไม้เบิ่งนี่มีเห็ดขอนหน่อไม้น้อยนี่หน่อไม้สดบ่ใส่หลายดอก
จ้ะ
ดอกกระเจียว นั่นเอื้องสิขัวใส่หน่อไม้
ว่าสิถามย่าเกาะ แกงหน่อไม้หม้อนี้ จักบาทสิซื้อเอา
บ่มีราคาแกงหน่อไม้หรือว่าของอยู่ในนี้แต่ว่ามีค่าต่อใจ พี่น้องลูกหลาน
คมบาดใจมาก
ล่ะ นั่นล่ะลูกหลาน
คมบาดใจบ่คำคมยาเกาะ
เบิ่งเบิ่ง จะคมบ่คมล่ะก็แล้วแต่
บาดลึกไปหาพ่อทิน <laughs> ลังเทือ
สิพิจารณา ควรบ่ควรก็แล้วแต่สิดังไฟใส่คือเดียวนี่
จ้ะ
กินตำยะนางพี่น้อง แกงหน่อไม้เฮานี่ขาดไปคือตำยะนาง
ปอกหน่อไม้น้อย
จ้ะ
นั่นก็สิขัวอึ่งใส่น้ำ
ฮะ
ช่วงนี้ก็ตามฤดูกาลพ่อแม่พี่น้องมีทั้งอึ่งมีทั้งหน่อไม้ดอกกระเจียว
อึ่ง ดอกกระเจียว
เจียวเจียวฮอดยามมันก็เกิดขึ้นมาพี่น้อง
ดอกกระเจียวก็มีค่ะ
เฮ็ดฮอดยามมันก็ออก
งามๆจ้ะ
บ่มีราคาแต่ว่ามีค่าต่อใจ
บ่ได้ซื้อจากแนวบ่
ตาม
ไม่ขอว่าบ่มีราคาแต่ว่าแซ่บนะสิว่าจังได๋แม่
บ่ได้ซื้อ แล้วแต่ลูกหลานสิ
นะกินน้ำกันพี่น้องเอ้ยฮ้อนๆอ้วน
เบิ่ง ไป มีค่า
บรรยากาศฮ้อนๆฝนตกใหม่
เพราะว่าสิถามนี่ว่าติเป็นหยังว่าติเพราะว่าเฮาคือกินแต่แกงหน่อไม้แท้บ่มีแนวอื่นบ่ภาษาแกงหน่อไม้กินอยู่ไสก็ได้ตัวเขาว่า
ห่วย มันก็ตามฤดูกาลเนาะ ทางอีสานบ้านเฮานี่
อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
สิหาแต่ของ แต่โบราณโบราณกินตามฤดูกาลน่ะนะ
เฮาก็คือว่าสโลแกนเฮาสิเน้นของโบราณโบราณ
คันบ่ตามฤดูกาลเฮาก็ถนอมอาหารไว้
ให้สู่พี่สู่น้องเบิ่ง
ถนอมเฮ็ดปลาแดกบ่เฮ็ดหน่อไม้ถุงบ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่เฮาดั้ง่เดิมเฮานี่ล่ะ ว่าสิเป็นแกงหน่อไม้แกงอิหยังไอ้ขี้เหล็กขี้หลามันสิล่ะพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮามันจะเข้ากับบรรยากาศว่าอาหารของทางอีสานบ่ได้ว่า คือแนวอื่นเนาะ
เจ้าน้อยสิพาไปหาดอกกระเจียวแล้วก็หมกห่อใบตองน้ำโขงน้ำปลา
ซื้อกรุงเทพแน่ผัดว่าคือ
กินหวานนี่ยังก็หวานจมูกบ่
หวาน ใบหวาน
คันเฮาสิเฮ็ดอาหารบ่เข้ากับอันซ่องเฮามาสิก็สิว่าโอ้บ่นำกัน
เขาก็บ่ถนัด
เฮาหยังเฮาก็บ่ถนัด
ซ่องเลยบ่
ช่องฮักอีสานบ้าน
ซ่องเฮามันทางอีสาน
ช่องเลยบ่แม่นซ่อง
เฮา ช่องฮักอีสานบ้านเฮา
ช่อง
นี่เว้าท่องท่องท่องบ่แม่นซ่อง
เอาผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็บอกไว้ซั่นนะพี่น้องอย่าไปเอาจริงเอาจังนำเพิ่นเถอะ
คันซ่องเขาสิเข้าใจแนวอื่นซ่อง
ต้องมีคอ อิหยังก็เป็นอิหยังก็เขาว่าไปคิด
เป็นหยังแหละเป็นคนล่ะ
ซ่อง ส่องดังแล้วแยกวง
มันสิแยกไปไสเนาะ
แยกบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แยกได้อยู่ต้องแต่ว่าอย่าแยกจิตใจ
แยกแค่ร่างกาย
เออ
จิตใจก็อยู่นำกัน
พี่น้องเขาตำได้การในบ้านเจ้าน้องใหม่ไม่ให้ลงสู่หมอ
เดี๋ยวก็คอยเฮ็ดคอยเป็นคอยไป
ผู้ทินเราตำยานางใส่ข้าวเบื่อจ้ะ
ยานางครับ
มันจังสินัว
มีข้าวเบื่อ
มันจังสิเหนียวดี
ข้าวเบื่อคือเขามาล่ะพี่น้องตำใส่ยานาง
จ้ะ
แกงขี้เหล็กก็ตำข้าวเบื่อแกงอิหยังก็มี
ข้าวเบื่อบ่แม่นข้าวเบื่อเด้
เขาเบื่อบ่เขาเบื่อเขาเมาเอ้ย
แกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้ตำยานางเบิดเลยพี่น้อง
หน่อไม้น้อยจักหน่อยนี่สิเป็นตาเป็นศอกพุ่นแหล้วฝนมันก็ตกเนาะ
มาไปชิ้นตำแหลกแล้วพี่น้องไปแหลกก็พกว่างเลยจ้ะแหลกก็คือละเอียดก็คือพ่อแล้วนะ
ไปเอาสากเอาไปเอาโคกตัวหนึงมาอีกแน่พ่อใหญ่ โคกหน่อยมาตำบักพริก
เอ้ยอาหารบ้านเฮาพี่น้องไอ้แซ่บๆน้ำกัน กินข้าวสวยๆ
มันไปปองแปงปองแปงอยู่วางหั่นมันไก่หรือเป็นแมว
อาหารแม่ก็ก้อยข้าวปุ้น
อืม แกง
เอาเดือดบุบๆคือใจย้ายเกาะแล้วบัดนี้
เอาละพี่น้อง
เวลาเราเดือดใส่ปูทินนี่ก็เป็นแบบนี้แหละ
โอ้ยฮ้อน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 
ประเทศก็สิสวนโดยจอง
ปูทินก็หลบมุมเอา
เอามาเอามาบาดนี้สิซาวใส่กัน
ส่วนด้วยหลบ
สวนโดยจอง
อ่ะ
สวนโดยการโตนเฮือน
ต้นเฮือนบ้านคือบ่เฮ็ดในเฮือน
ว่าแฟนครับมันอยากสิถามเพิ่นคน้สงสัยเพิ่นว่า
โอ คนว่าคือบ่เฮ็ดในเฮือนไป
บ่มีเงินมีซ่านแต่บ่คือมาเฮ็ดอยู่นำจังซี่สุหมู่สูคือมักทุกข์มักยากแท้บ่ได้มักแต่ว่ามักบรรยากาศเนาะ
เจ้าบ่มี
จ้ะบรรยากาศ
ไว้มักทุกอย่างบรรยากาศดี
หาบรรยากาศให้ลูกให้หลานเบิ่ง
อาหารหลักสิบบรรยากาศหลักล้านพ่อแม่พี่น้อง
อืม
มันจังสิแซ่บ ไผก็หาหม่องเย็นหม่องซุ่มนะเนาะหม่องกินข้าวก็ได้
ๆโอ้ของหลายๆไว้เครื่อง
ไผสิไปหมกอยู่เฮ็ดอยู่ในเฮือนเนาะแกงหน่อไม้
นะ ไปมาพี่น้อง
เฮาบ่มีผักขาเด้เนาะ
เอาเกลือใส่
อันนี้ผักขาเนี่ยแม่นว่าก็ผักขาบ่
แม่นแล้วหั่นแต่ว่าจักมีบ่มีคือมี
จะว่าสิไปมีเดี๋ยวจะไปตัดเอา
อู้หลายอยู่จ้ะ
อาหารกินริมขาดริมถาด
อาหารถ้าเบิดไว้มีไว้
ถ่ายถาดให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่
ไปใส่แต่อาหารเบิด
อาหารริมถาด
เราสู่เพิ่นฟังแหน่อันธาตุนั้นเป็นหยังคือได้สร้างไว้ก่อนคนบ่ทันได้ตาย
โอ้ย
ย่างไปเบิ่งแหน่
ย่านลูกย่านลูกบ่เฮ็ดให้
นี่ล่ะพี่น้องคนความใจห่อนหลายมัน
อ้ายมีก็
พาเพิ่นย่างไปเบิ่งแหน่เด้อตอนไปเก็บผักขา
บ่หยัง หรอกหัวน้ำคนเพิ่นใจห่อนไว้เพิ่นย้านเพิ่นบ่ได้เพิ่นไปเฮ็ดไว้ท่า
ย่านลูกบ่เฮ็ดให้
ย่านลูกย่านเมียบ่เฮ็ดให้ย่านผัวบ่เฮ็ด
ย้านลูก
โอ้
ย้าน
ให้
ย่านเพิ่นลำบากก็ว่าแน่คันไปบอกว่าย่านเขาบ่เฮ็ดให้ก็ใส่ร้ายเขาตัวเนาะ
ลูก ย้านลูกยาก แม่นย้านลูกยากแต่ของได้เฮ็ดไว้ก่อน
เขาเฮ็ดอยู่เพิ่นสิบ่ทันใจเพิ่นย้านเพิ่นตากฝนจักเพิ่นตายเฮ็ดหยัง
คนเฮาความคิดบ่คือกันพี่น้องเอ้ยบางคนก็เฮ็ดไว้ก่อนบางคนก็แล้วแต่ลูกแต่หลานสิเฮ็ดให้
เดี๋ยวปูทินสิพาย่างไปเบิ่งดอกจ้ะหม่องที่ว่า
ข้อยบ่ได้ยึดเหนี่ยวกับเพิ่นดอกข้อยเนี่ย
อันเพิ่นบ่ทันได้ตายแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดถาดไว้ค่ะทางนี้มีเด้อค่ะมีแนวแบบว่า
มี
แนวแปลกๆแล้วก็สิ่งลี้ลับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ค่ะ
นี่รับคือถามบ่
เพราะว่าเป็นตามความเชื่อของเขาเจ้าเนาะ
โอ้ยอึ่งคือมันดีแท้เนาะ
อันมันมีสองอย่างหนึ่งอย่างที่เที่ยวที่สองเนาะเฮาเว้าขี้ร้ายเพิ่นว่าเพิ่นใจร้อนมันก็บ่แม่นอีกอย่างที่สองอย่างแรกคือเพิ่นป่วยบ่สำบายน่ะพี่น้องว่าง่ายคือป่วยคือบ่สำบายบ้านเฮา
เฮ็ดเอากล
ก็เลยไปเฮ็ดธาตุไว้ วันนี้คนป่วยก็เลยจังค่อยอาการดีขึ้นเซาอะนะพี่น้อง
แก้เคล็ด
แก้เคล็ดแบบว่ามีเคล็ด
เคล็ดขัดยอก
บ่ได้ว่าเพิ่น
สมัยแต่กี้แฮงแต่ป่วยเนี่ยก็พากันไปตัดโลงไปเลื่อยไม้โลด
แม่น ไปเรื่อยไม้มาตัดโลงไว้คนป่วยก็เซาบัดนี้ก็เอาไป วัดเอาไปฝากเพิ่นไว้วัดพุ่นจนอยู่เป็น20ปี30ปีจนลืมว่าเจ้าของเฮ็ดไว้แล้วก็มีผู้ทุกคน
บ่ตาย
บัดสิตายมาแท้ๆบาดนี้จังเขาคิดพ้อว่าเฮ็ดไว้ก่อนแล้วจังซี่นะ
บวกกินเบิดนี่จาก
พวกกินเบิดก่อนได้เรื่อยไม้เฮ็ดใหม่ก็มีผู้ทุกคนครับ
บ่เสียใจดอกเลื่อยไม้
แม่นก็คือเคล็ดไผเคล็ดมัน
ผู้ถินบ่อยากเฮ็ดไว้ก่อนบ่
บ่ต้องการปานใดเพราะกูเหมือนบ่อึดบ่อยากนะ
สั่งข่อยเด้อสั่งข่อย
บ่คือสมัยแต่กี้สมัยแต่กี้มันอยากอึดแน่แล้ว
สมัยแต่กี้บ่มีดอกบ้านสวรรค์หยัง
ต้องมีการวัดซะก่อนสมัยแต่กี้ว่าความสั้นความยาวเท่าไหร่คุมื้อนี้โอ้ยว่าแต่บอกใส่ไปเดี๋ยวเขาแก่จะรถมาให้เลย
ก็สิว่าเว้าแต่เรื่องความตายเว้าให้ฟังเนาะ
บ่บอกให้ฟังความเป็นไปเป็นมา
ผู้ลางคนบ่จักก็มี สมัยแต่กี้ตัดโลงเพิ่นว่า
มาแต่กี้บ่
ตัดแล้วมันบ่ถึงไปต่อนั่นผิดล่ะผิดผิดผิดแล้วต่อนี่บ้านเฮาทางอีสานว่า แม่นบ่ถึงก็อย่าต่อมันสิตายต่อกันอีก
ของเฮาบ้านเฮาถือเคล็ดจังซั่นก็คือบ่มีการต่อหรอกว่าคือวัดใส่โลดสมัยตะกี้ก็
บ่ถึงก็เอาซ้ำนั่นนะ
สมัยตะกี้ไม้อาจสิอึดสิอยากไปซั่นนะพี่น้อง
ไปเฮือนดีเพิ่นก็บ่ให้ไปนำเอิ้นกันให้มาเองคุมื้อนี้โทรศัพท์บ่ได้นำดอก
บ่นำเอิ้นเหมือนเดี๋ยวเขาทับเอิ้นเอา
เดี๋ยวปู่ถินสิพาไปเบิ่งดอกหม่องมัน
โอ้
เราสิไปเก็บผักขาอยู่นั่นพอดี
เล่นใส่ข่อยเบิด
ก็สิวางสั้นเฮือนใกล้วัดเด้อพ่อแม่พี่น้อง
พ่อใหญ่เอาปลามาให้ข่อยห้องนี่แน่ไหม
บ้านใกล้วัด
บ้านแกวัดแบบเพลงเขาหลวงละ
วัดใกล้บ้าน
แต่กี้ก็ย้านได้ถาดมันมาไกลแล้วบ่ย้าน
จ้ะ ใกล้แล้วก็
ย้านไปได้ก็สิได้เข้าอยู่นะจักมื้อหนึ่ง
ใกล้แล้วก็ <laughs> ปงบ่
นี่ขอเราเรียงก็แบบเพลงเขาหลวงเป็นกะยานนะ
ปงบ่ย่าเกาะ มันนี่แม่ปงนี่แม่หม้อนี่
โอ้ อย่าฝ่าว่ามันโปงตาย <laughs> ว่าซั่น ก่อน
เพิ่นบอกคนคนก็สิสงสัยว่าเป็นหยังจังมาถ่ายเอาถาดเอาหยังคือบ้านเพิ่นอยู่ใกล้วัดพี่น้อง
จ้ะบ้านฟางทางอีสานนี่
บ้านเพิ่นอยู่ใกล้วัด
บ้านน้องเชโลอยู่ใกล้วัด
เพิ่นมีอันหยังก็มีอันศีลมีธรรมเพิ่นอยู่ใกล้ครูบา
จ้ะ
พุทธเจ้าเพิ่นเวลาครูบาเทศน์เพิ่นก็ได้ยินเพิ่นก็อบรมไปในโตนะพี่น้อง เพิ่นก็เลย
หล่อหลอมจิตใจไปในทิศทางที่มันดี
มาหลอมจิตใจไปในทิศทางที่เป็นในทางที่มันดีเลยแน่ไปในโตมันเฮาสิบ่ตั้งใจฟังเฮาก็ได้ยินนะเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้วัดเด้
เมื่อวานนี่ก็ให้เพิ่นรดน้ำมนต์ให้เด้บอกว่าไล่ผีไล่สิ่งชั่วร้ายออกให้แน่เด้อไปว่า
ถ้าอยู่บ่ได้แนวนอนอยู่ใน
ผีในร่างกาย
โอ้ยไข่
ปากออกเนาะ
ครูบาบ่รับ
อันนั้นเขาไล่หมาดอกนั้น
ครูบาบ่รับไล่หมาออกจากปากมีแต่ไล่เขา
เออ
ไล่เขาไล่ออก ไล่ออกมาไล่
ก็ฟังว่าอะไรสิ่งชั่วร้ายบ่ได้แต่แนวเดียว
นั่นล่ะ
ชั่วร้ายแนวบ่ดี
บ่ได้แต่แนวอันอยู่ในปากออกข้างนอกมันไล่ออกเบิด
โอ้บ่มีแต่ใดตัวนั้น มีแต่แมว เลี้ยงแต่แมวบ่ได้เลี้ยงหมาไว้ บ่ได้เลี้ยงไว้ในปาก
อ้าวทำไมพูดแมวๆอย่างนั้นเหรอทำแมวนี่เด้อ เพราะเราเลี้ยงแต่แมวเด้เราบ่ได้เลี้ยงหมาคือเจ้าให้เขาเราเลี้ยงหมา
เลี้ยงมันไปนี่ล่ะ
ให้เขาเลี้ยงหมาไว้ในปากก็ มาสุภาพ
ไปก็สิเบิ่งนั่นทาอยู่นี่
ผู้ถิ่นแล้วบ่กล้ามาคนเดียวพี่น้อง เพราะย่านมีคนมาเก็บซอย
<laughs> เดี๋ยวพี่น้องให้ตำนานทะเลาะเฮามาในคนเทศใหม่ว่าสมมติมันมีหนหูทะเลาะพี่น้องแต่กี้มันสิสูงประมาณ อัน ความหัวเนาะ
แม่นตะกี้
ความเลิกของมัน
พี่น้องสิจื้อได้อยู่ดอกเบิ่งในคลิปเก็บหอยกาบนะคะ
เออแม่นๆ แม่นๆ
มันจะเป็นหม่องลึกๆลงไปแล้วก็หม่องนี้สิมืดๆบักหอยกาบบักหอยกิบกี้นะคะตะกี้สมัยตะกี้ก็มาเก็บอยู่นี่ล่ะบัดนี้เพิ่นเพิ่งถมบางปีนี่แล้วค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดถนนหนทางไปพู้นพี่น้อง หม่องนี้ก็เลยปิดโตไปเฮ็ดถนนบัดนี้
อืม
บรรยากาศก็เลยเปลี่ยน
อืมนะมันเฮา แม่นผักขาบ่ล่ะ
จากเลย
แม่นอยู่เนี่ยพี่น้องผักขามาใส่แกงหน่อไม้กินกับตำบักหุ่งก็ได้
ของหลวงเนี่ย
ผู้มัก ผู้หัว
ไม่ <laughs> ถึงซ้ายด่วน
โอ้ใช่เลยเนาะ ใช่ดูดไข่อยู่อย่างนี้ตกห่วงสิ พี่น้อง
ได้แล้ว
เอาสิถ้าฟังมา
ตั้งที่
คนเป็นผู้จับเป็นผู้ปราบนี่สิได้ ไปไปละเฮาพอละ
พอได้ใส่แกงแล้วพี่น้อง
อืม ไปพี่น้อง
ผักขาพี่น้อง ขอเพิ่นแล้วล่ะจ้ะบ่ได้มาลักของเพิ่นดอก
อืม
ของวัดของวา ของสาธารณะอยู่บ่ <laughs> ไปพาเพิ่นไปเบิ่งธาตุพ่อใหญ่นะ
ไปดอก
เอาเบิ่งแนวแปลกๆ
อ้าวเขียนชื่อไว้นี่บ่แม่นหยังได อืมย้านเด็กน้อยไปเฮ็ดกองสุดนะไปเถียงว่ามันถือบ่ชนะมันได้เขียนชื่อแม่ยายกอไว้ ฝาหม้อนะ
มันเสีย
ย้านเขาไปเฮ็ดกองตีกองสุดกองหยัง
ย่านไปเฮ็ดฉาก
หมอลำสิ่งมันแฮงหลายพามันเฮ็ดมันทำ ตึบ
พี่น้องสวยแต่บรรยากาศหิวข้าวหิวน้ำมาก
ปีใดก็แกงแต่หน่อไม้แกงแต่ของพ่อแม่เฮาพากินมันบ่ได้เบื่อเดะ หาวางใส่นี่ล่ะ ทุบเอาเพิ่นมันจั่งหอม อ้าว ปลาแดกเจ้าของเฮ็ดเอาเองเด้นี่
ปลาแดกบ้าน
จักเจ้าของอยู่ได เอาฟืนอยู่สอบมันนี่ได้พ่อใหญ่ยังทันใจฟืนไม่จิกข่อยนั่น โอ้ยตาย ปิดไว้ซะก่อนหน่อย อ้าวหม้อเดือดแล้วพุ่นเบิ่งนำกัน เดี๋ยวอึ่งลงบาดนี้อึ่งนี่ต้องรวนหึงๆต้องเอาลงหึงๆเนาะ แต่ว่าพลอยดีๆเด้อล่ะ อ้าว แม่ใหญ่มักคนเพราะว่าเอ้าพ่อใหญ่มักล้าง <laughs>
ล้างเอาไปล้าง
เออ โอ้ย หลงเอานมให้ทวดกินไหมนมกล่องอยู่ถุงผ้ามีอันหนึ่ง ทวดก็กินนมคือทารกนี่เลย ผู้น้องคนบาขวดใส่ใบสันตัน ฝนใหม่ฝ่าใหม่จะกี่เพิ่นหาเก็บ ใบมะเขียบเพิ่นว่ามันจังพลอยดีแก่ข้าวเพิ่นว่าเอาใส่อึ่งนี่นะ
อืม หยอดมันน่ะ
เออใบมันหยอดมันน่ะขัวใส่ใบมะเขียบ มะเขียบคือน้อยนานะเนาะภาษาไทยเนาะ
แม่น
น้อยนา
ใบน้อยหนาใบบักเขียบ
ย่างน้ำตางบานนี่แต่ข้าวตะกี้เมียกอบ่จักได้หวานยาแต่ว่าบ่ให้ลูกให้หลานเป็นคือเมียกอหรอก เพราะแต่เป็นเบาหวานมานี่ ไปสิมีแต่กกยาเบิดแต่ว่าคือบ่เศร้า
กกยา
เขาบอกมากก็เอาไปกินเบิ่ง
เอามากินเบิ่งดีบ่บัดนี้
หมากไต่ใบจักดีบ่ดี
เดี๋ยวยาขนานสุดท้ายมันจังดีพุ่น
บ่ขาดบ่งุ่มแม่นบ่
หัวพุ่นต้องไกลฟาดขาดออกไปพุ่น
แม่นบ่ บ้าน
ยาขนานสุดท้ายเอาลองไผไปหันโอ้ย
บ่มีความเจ็บปวดเลย
บ่มีกลับจักคน
โอ้ยการคำมาจักคนนะ
ลูกก็เลยบ่อยากไล่ปานใดสัก แล้วแต่ทานสิพิจารณาทานนี่คือทานกล้าหรือทานบ่กล้านะ
ยาขนานสุดท้าย
ลุกขึ้นมา
อ่ะเดี๋ยวเฮ็ดลงเอาหมกบวบ
การนั้น
ห้ามลุกขึ้น
ลงบาด
ไปดีวัดทุกคนเหมือนกันกลับมาจักคน
ห้ามลุกขึ้น
ใบไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี
ห้ามเด้งขึ้นมาพร้อม
เอาเห็ดใส
ขี้คร้านไปสู้
่
โอ้เครื่องหลายหลายพี่น้องเอ้ยบ่จักเห็ดบ่จักอันหมกบัวบ่จักเอื้อง10 อย่างเลยเครื่องปรุง
แม่นความโบราณโบราณเพิ่นมาเบิด ความตายนี่แขนคอทุกบักอย่าง ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง
อืม
แม่นบ่ล่ะผู้ลางคนม่วนอยู่แกล้งมาเพราะว่าตายล่ะ
อืมอืม
เออตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าได้เว้ากันล่ะจังว่ายังนะเพิ่นว่าโบราณ แม่นความโบราณดอกแม่นตัว
คำสุภาษิตเพิ่น
เพิ่นว่าไว้แม่นเบิด แต่กี้เฮาก็เถียงเพิ่นคือกันน่ะผู้เฒ่าเดี๋ยวนี้เฮาเป็นผู้เฒ่าแล้วเฮาเลยเซาเถียงมันแม่นอีหลี กาลเวลาเนาะพิสูจน์เนาะก็เลยแม่นอีหลีบัดนี้ หนทางพิสูจน์ม้าบ่เพิ่นว่ากาลเวลาพิสูจน์คนเนาะก็แม่นอีกแม่นบ่ล่ะ
แม่ พิสูจน์ยัง
หน่อไม้ก็มีอึ่งก็มีเห็ดก็มีบัดนี้ เป็นไงละมัตนาเราฝนตก ฝนตกใหม่เมื่อเบิ่งไร่เบิ่งนาตัวผู้ลางคนก็ปลูกมันมีกอก็สิปลูกคือกันนั่นล่ะ
แกงปูแกงปลาใส่น้ำส้มได้หมด
หมู่ อืม
ใส่ลูกโดดอยู่บ่
แกงอึ่งมันก็ได้คือเก่า
ใส่แล้วลงล่ะ หมักบวบ หลายอย่างหลายแนวเนาะมันจะแซ่บ อ่ะออกมาซะเพิ่นยะปังสร้างหลาย
ยอดผักอีตูมันก็บ่อึดมีแต่ยอดงามๆอยู่หม้องล่างสวน
บ่อึด บ่อึด
บ้านไกลวัดก็ดีหลายอย่างพี่น้อง
อยู่พุ่นก็มี
ยามมีหมอลำมาเฮาก็นอนอยู่เรือนสิฟัง มีแต่บ่เห็นหน้าเนาะ
ระวังเขาตีกันมาเพิงเด้อ
บ้านไกลวัดดีหลายอย่างไปฟังเทศน์โดยบ่ได้ตั้งใจก็มีลางเทื่อนอนอยู่เพิ่นก็เทศน์สู่ฟัง โอ้ได้เปรียบหลายอย่างพี่น้องได้เปรียบผู้อยู่บ้านไกลวัดหลายอย่าง
โอ้ยหอมหอมหอมหมกบวบ
ยามเพิ่นแก่คนมากับผ่านทางนี้แก่ผี
ไปพระ ทางเพิ่นแก่คนมาเขาก็ว่านกันแล้วเพิ่น
เกิดแก่เจ็บตายเฮาพ้อเบิดซุอย่าง
เขาก็โตนจอดลงไป หยาบนำเพิ่น
ความม่วนเฮาก็พ้อ
โอ้ยเบิดซุอย่างศูนย์รวมเนาะ
ปรุงบ่บัดนี้
ศูนย์รวมความบันเทิง
ศูนย์รวมเด้อบ้าน
เฮาปรุงบ่บัดนี้
บ่
ไกล
คือเห็นจั่งซั้น
ทันปลงแล้วบ่ทันตาย
ศูนย์รวมหมดซุอย่างซุแนว
มันมีรักโลภโกรธหลง
อืม
ถ้ามีการมีงาน
กิเลสและตัณหา
ยามใส่บาตรใส่พงเขาก็ไปสวยกว่าหมู่ก็ได้เพราะเราอยู่ใกล้
อยู่ไกล มื้อเช้าบ่ได้ไปซ้ำ
บ่ได้ไป ญ้ออ้อแกงนี่ว่าไปให้ปู่
มีผู้บ่า
ปู่อยู่วัด
โตผมบ่มักแกงหน่อไม้มันมักแต่โซเบะ
บ่กินบ่อยครั้งแล้ว
เพิ่นกินคักอยู่แล้วเนื้อคักแขวเพิ่น
ผู้เพิ่นอยากจะหยังก็ตำอัน สูตรของทางอีสานบ้านเฮา
ตำ
ผู้เพิ่นนี่ตำ
รวมบ่
ให้มีงบก่อน
ตำทะเลบ่
มีงบก่อน จั่งสิได้ฉัน
งบนำเพิ่นนั่นแหล้วงบในยามเพิ่นนั่นติจักหน่อย
เอามาฟางบ่ยากหรอกปู่ร้อง
ได้ฉันอยู่
ขอให้ไปบอก กำลังหลอนเงินอยู่
ไอ้ก็จะลองเงินเงินเต็มอัน
ว่านพายาม
ร่อนเงินหรือ
จานเขาลักเงิน
ร่อนเงินหรือว่าร่อนเงิน
แจ็คเป็นหลอนหรือหลอนล่ะ
ร่อนแล้วคือท้องเลยบ่
ยานเขาลักเงินมัน <laughs> เขาพายไว้
เงินเพิ่นหลายเด้เมื่อวานนี่
เพิ่นพายยาม ก็ว่าไปไหวเอาไปไหวว่าซั่น
ไอ้
เอา
ลูกชายปอบเพิ่นไปไสจังว่าพายถาม
เอาน้ำยานางใส่ก่อนเด้อบาดนี้เด้อหลังจากเฮาตำเฮาเฮ็ดแล้ว อึบ เขาเบื่อ
บอกปอบมาแต่มาเกียพอลงไปแต่ได้บอกว่าปอบปอบปอบมึงเฮ็ดอย่าเฮ็ดพอมึงหลุดลงหันเด็ดขาดได้คันพอมึงหลุดลงหันเด็ดมึงได้แถหัวคักๆเด้อได้บวชแทนนะ
โอ้คือจะแซ่บแต่น้ำเขียวๆจะฟางเนี่ยมึงเนี่ยพุ่นนะ
บู มันเห็นอยู่
เออ
มาเบิ่งติคันบ่เสือหรือทาซีมซั่นบ่
ถ้ากินเท่เดียว
มีแต่ของตามฤดูกาลเบิด
เขียวดีเด้นี่ละคลอโรฟิล
คันบ่คนนี่ข้าวเบื่อสิติดก้นหม้อ
ท่านได้หอมเพราะว่าบ่ทันได้ใส่ผักขา
อืม ผักขาผักอีตู
ปลาแดกตัวเหม็นๆนะมาใส่
อืม
ติดมืออยู่เบิดคืนคืนนี่นอนดมอยู่
แฮงเหม็นแฮงดม
แห้งเหม็นแห้งตวง
มันก็ถึงเวลากินอีกแล้วเด้นี่คันเว้าแล้วบ่มีผู้หิวจักคน บักท้องสิมายามน่ะพุ่นผักกินกับ
ท้องไม่ยัง ผักจากธรรมชาติ มันเกิดให้เฮากินอยู่นี่ เฮาบ่ได้ปลูก กินกับอันนั้นเบิ่งเด้เนาะ ยำหอยนางรม
คันบ่คนมันก็ติดก้นหม้อ ซีมมันก่อน ซีมแตะหนามมันซะก่อน มันคือแซ่บแท้ พอดีเบิดซุแนวตะฟาง ความแซ่บของเฮา เบิ่งหมกบัวเปื่อยแล้วบ่ โอ้ยเปื่อยเปื่อยเปื่อยเอาผักลงบาดนี้ นี่ผักอีตู่ ผักขายอดตำลึง ตามริมรั้วเลยเฮากิน บ่ได้ซื้อได้หาหยัง ซื้ออยู่แต่ว่าอ๋อหาอยู่บ่ได้ซื้อแม่หลงนี่ดิอ้าว ไปตองก็ทิ้ง
ขาวอยู่บ่แกงหน่อไม้ใส่อึ่งน่ะ
ข้าวเดียวเบิด ข้าวนั่นตัว ย่านลูกค้านร้านข้าวเนาะข้าวเดียวเบิด อ้าวไปกินไปซีมทั้งลุมโหลดมันจักแล้วว่ามันแซ่บ
โอ้ยอ้าว
อ้าว หอมเนาะ
ห่วย
หอมห่วย
แกงหน่อไม้จวดๆพี่น้อง
เคลียร์พื้นที่ออกอึ๊บ
แกงหน่อไม้สิแซ่บบ่แซ่บลองสังเกตว่าเฮากินกับผักหลายๆนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนเสีย
แต่ว่าแซ่บที่จิตใจ
คนแกงว่าโอ้ยข่อยยัง
บ่
<laughs>
เดี๋ยวไปเอาบักม่วงมาให้เด้อ สวยๆแตงพร้อม
พี่น้องเอ้ยโอ้ยกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้
อย่าโรกได้หยาที่เด่นแต่มีดปาดเอาก็ได้
ข้าวนำกันทุกผู้ทุกคน
บามันบาดแก่
พี่น้องจักตอนเฮ็ด ตอนมาใหม่แม่เกาะอุ่นใส่กัน แซ่บพี่น้องเอ้ยมา
หมอนได้ไฟใหม่ <laughs>
โอ้ยทั้งแซ่บทั้งฮ้อนพี่น้องเอ้ย
เมื่อตากล่อง
ของหวาน
หวานผู้เฒ่าพี่น้อง
กินกับข้าว
มาดีมื้อหน้าแต่พอแต่แม่
เอาไปใส่บาตรนี่ครูบาที่เอาหน่วยใหญ่ๆคน
เป็นหนัก
พอโวมากกับใจเราคือเก็บนะ ซุ่มหมูเฒ่าเอาเกลือกล้วยใส่กับมีเกลือ ครูบาแต่ตัด
หอมปานนั่นล่ะมันยัง
มึงง่วงอีกผู้หาเฮ็ดเป็นแป้งไงแล้ว ครูบาว่าพ่ออย่าเป่าแล้วไม่ออก
พ่อก็บอกม่วงม่วงมาอัดคือไปเลย
มันบ่ได้ใส่บาตรที่ครูบาแบกที่เครือกล้วยบางใหญ่นะ โอ้โหจะว่าเจือนนะนะโหลดนะ จะเจอโหลด พริกบ่ค่อยเผ็ดตัวไหน
ลองที่หลัง หวานพี่น้องแซ่บก็แซ่บ
ถ้าตัวเขาจะเอาหยังเอามากินข่อยเอาหยังอีแม่กินหมดแล้วโอ้เนี่ยมะเขือ
คำนี้ไงคำนี้ไง เหลือหลายผลจะบ่เบิด
แกงหน่อไม้เรากินบ่ได้บ่
คือผักหลายเห็นไหมก็เอ้า
เนี่ยมะเขือก็มี
พี่น้องเอ้า ถ้าใส่หยังหลายสิใส่มาให้หมู่กิน
ว่า เขาว่าจะเอาหวยไม่หาเขาจะเอาไป
พี่น้องผัก
เอามาฝากมาฝาก
ผักหยังก็
มากเบิดน่ะแต่ว่าห้ามกัน น้ำกัน
ผักไปเก็บมันเขาเห็นหยังผักขาพี่น้อง
ทั้งนึงเขาเอิ้นผักเน่า
กาฬสินธุ์
ทั้งอีหยังเขาเอิ้นว่าผักเน่า
กาฬสินธุ์ผู้ไทยเพราะว่าผักเน่า
ผักเน่าเขาว่าหวย มาว่าจังซั่นนอกเขาว่า
มันเหม็น
มันจะเน่าเน่าจนเหม็น
กลิ่นมันแรง
ลวกดอกกระเจียวก่อน
เนี่ยพี่น้องเฮาฤดูกาลมันมาฮอดเฮาสิ พาไปพ่อพี่น้องเลาะไปเบิ่ง ไปหาแนวกินแบบ ตามธรรมชาติไปเรื่อยๆเนาะ
ห่อแก้วมัดแต่เฮือนมัดไปแต่เฮือนเฮาเนาะไปหาดอกกระเจียวแล้วก็หมกกินกับแก้วหมู
หาปลา กินกับปลาเนี่ยเดี๋ยวตึกแหตึกสอดจังหน่อย
เอาสั่งเขามากินกับปลา กินกับหมูกับ อันนั้นหน้าเฮาหั่น
พริกบ่เผ็ดหน่อยยังขอว่า
ก็เผ็ดเลย
โอ้ยปลามันบ่เผ็ดแต่มันพอดี
โอ้ยเสียแล้วพี่น้อง ไม่เสียไม่ดู
งัวเจ้าออกแล้วบ่ไปเฮ็ดกิน
เอาแล้ว
กินข้าวกับบักม่วง บ่แซ่บบ่แกงอะไร
แซ่บแซ่บ
กินข้าวกับบักม่วงค่ะ
แม่ใหม่สุดยอด
ไม่อิ่มปลาแซลมอนแล้ว <laughs> กินต้มปลาแซลมอนแล้วป่ะจ๊ะ
แต่เสียงไม่ครับเลย3 4 ตัว
มันอาบน้ำแล้วบ่ล่ะบ่คือบ่เห็นแต่งไป
ว่าเห็นหนังหนามันใส่
มีแล้วบ่จังอ่ะ
ต้มไห่นี้แล้วดี
สิลงเฟซให้ลูกให้หลานเบิ่งก็บ่ได้แต่ว่าก็ติดตามเด้อ ช่องฮักอีสานบ้านเฮาช่องเมียกอก็บ่ถึงหยังดอกยังงอนสิเริ่มเฮ็ดให้เบิ่งเรื่อยๆนั่นล่ะ
นี่ลวกแล้วก็เจียวพี่น้องป่นแจ่วกินกับป่นกับแจ่วได้เบิด อาหารตามฤดูกาลฮอดยามฮอดเวลาเพิ่นก็เกิด เมื่อเพิ่นเบิดไปก็มีผักแนวใหม่
แกงขัวอึ่งจะนำมาต้มก็แซ่บได้ปาก
เกิดขึ้นมาแทนใหม่ไปเรื่อยเฮากินไปตามฤดูกาล12เดือน
แต่ปากอึ่งว่าไปย้ายเบิ่งจักสองสามโตคือหนวดเนาะ
ให้ฝากหน่อยเถอะว่า
ก็สิเมื่อยพยายามนี่
แบ่งกันจนกิน
ห้องละบาดนี้ มึงเด้อ จักหน่อยก็ได้ยินเสียงปากมันมีตุนเด้อนะ โอ้ยตายเนาะมึงหั่นบ่ กบห้องอยู่ใกล้ๆเสียง เพิ่น มึงเกิบเสียงข้างมาปักปักปักกบตัวนั้นมีเสียงห้อง
เอาไปแปรรูป
ยายตุนบ่ ตายเนาะมึงเขาปัก
เอาไปแปรรูปมันห้องได้นี่คือกันว่าไม่ก็สิจับมาแปรรูปเลยมัน
เอาไปทำอาหารเนาะ
ห้องใกล้ๆนี่
รูปเป็นไส้กรอก
หมู
แปรรูปเป็นหยังแนวเนี่ย
ตายเนาะมึงหั่นบ่
กรอกอึ่ง
มึงห้องอยู่มึง
แต่ยินหมออึ่งบอกฟังว่าไปไต่กบมาหลายมันว่ากบนี่แหละกบมัน ห้องเนี่ยว่าเอามาต้มมันว่า ต้มจนว่ากระดูกมันดีดออกเองพุ่นได้ ต้มจนกระดูกมันออกเอง
อบบ่
แม่น เขาก็เอาแต่เนื้อ
ต้มแบบข้าวต้มป่นน่ะ
เออแต่ก็เอาต้ม
มันอันตราย
เขาก็เอาแต่เนื้อมัน